ก็ตกไป
เครื่องอุปกรณ์
เออในนี้เนี่ยติดเรือนนี่
พวก พวกผู้ใดอยากเฮ็ดอินทผลัมก็ต้องมีครับ ปวดโอ้ ปวด ต้องมีไว้ ต้องมีไว้ใส่ประจำสวนก็สั่นบ่ได้ครับปวด ยกขึ้นยกลงได้ ปวดโอ้ปวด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  มาตรฐานมาตรฐาน คูโบต้าครับ ใช้เครื่องคูโบต้า จากสถาปนิก จำเป็นต้องมีอยู่ในสวนนะครับถ้าไม่มีก็ สงสารลูกน้องว่าสั่น ปวด โอ้เขาซุบกึบซุบกึบ โอ้ คัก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  ต้องมีต้องมีต้องมีไว้ไว้ประจำสวนจักอัน ขึ้นลงขึ้นลง เฒ่าแล้ว เด็กหน่อยมันบ่เฮ็ด ต้องให้ผู้เฒ่าแล้วมาเฮ็ดบัดนี้ เพราะฉะนั้นต้องหาความสำบายใส่เจ้าของ โอ้คัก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  เจ๋งคูโบต้าสตาร์ทมือ สนใจสั่งได้ <laughs>
ทางใดแต่เสียดให้บ่เท่านั้นล่ะ
สั่งได้แต่ว่าสิเฮ็ดให้บ่ทันละ <laughs> ย่ำย่ำข้าน บ่ต้องมาสั่งพุ่นโอ้ มาตรฐาน คูโบต้า
ดับดับก็บ่ยัง
โอ้
ดับ
คัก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 
ถอดไว้ <laughs> ย่านลูกน้องไปเปิดแบดเบิด เอ้มันเห็นแล้วนะ
อ่าปีหน้า
พวงมาลัย power
นี่ ไอไอปีอันอันนี้อันตัวที่สอง
ครับรุ่นสอง
อ่ารุ่นสามก็สิดีขึ้นกว่าเก่าเด้
รุ่นรุ่นรุ่นสามนี่รับรองบ่มีปัญหา
นี่ตัวที่สอง ควรมีไว้ประจำสวนนะครับ มีแต่ผู้เฒ่าผู้เฒ่าขึ้นต้นไม้ก็ ปวดขา ต้องใช้เครื่องตัวนี้แหละครับ